เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ กับต้มกบฝีมือไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างนะครับ ยังร้อนๆ อยู่เลย ขออนุญาตให้พี่น้องเด้อ โอ้ย มึงก็สอนตำก็เอา มึงก็แอบกูไม่อยู่แล้ว โอ้ย มึงก็นั่นตักลงที โอ้โห มึง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไปครับ วันนี้นะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ใส่กบเบ็ดกบได้ นี่นะครับ กบใส่ตรงนี้เราจะมาต้มปันท่านประธานกินนะครับ ไม่รู้แกอยู่บ้านไหมครับ นี่ครับ ผมเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยครับ อันนี้หัวตะไคร้นะครับ โอ้ หัวเสียงไคนะครับ ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็มีผักสารพัดครับ เอาไว้กินกับ ไม่รู้แกอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาประธานดูนะครับ ว่าแกจะทำเมนูอะไร แต่ว่าเราจะต้มนะครับ ง่ายๆ ดีครับ ไปเลย นะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตติดไมค์นะครับ ขออนุญาตติดไมค์ครับ
อะไรพึ่ง อะไรนะ อะไร อะไรมา
เอาก็กบวันนั้นที่ผมใส่ได้ไงครับ
อ๋อ กบวันนั้นนะ
ใช่ครับ ผมให้เห็นท่านบ่นว่าอยากกินต้ม ผมก็เตรียมใบมะขามอ่อน เตรียมเครื่องมา เดี๋ยวผมจะจัดการให้ ท่านนั่งรอกินเลยนะ
หิวอยู่
หิวนะ
อยากกิน
เดี๋ยวผมจัด เดี๋ยวผม
ได้เข้า ยังนี่
โอ้โห อะไรนี่ท่าน
เสื้อตัวใหม่ได้การ
อย่างสวยเลยครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ จองมาได้นะครับ ผมจอง ทำเฉพาะ
ใครจองก็ผลิต
ตามจองเนาะ
ยอดจอง
ใช่ครับ
ไม่มีปลายทาง
ไม่มีปลายทางนะครับ ล็อตนี้นะครับ
สติกเกอร์ก็มาแล้วนะ
สติกเกอร์ก็เยอะแยะนะท่านเนาะ
เออ เยอะแล้ว
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าครัวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ประธานนั่งรออยู่ตรงนี้
เพิ่งนอนตื่น
เพิ่งนอนตื่นแล้วครับ ตัดก่อน
ไปตัดก่อนนะ
ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ กบสี่ตัวนะครับ เราไม่ได้คั่วให้ดูนะครับ เราคั่วเรียบร้อยแล้ว จะต้มกบเป็นตัวนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ใบมะขามอ่อนนะครับ นี่ครับ เราจะเอากบลงแล้วนะครับ นะครับ ตัวที่หนึ่งครับ ลงไป ตัวที่สองครับ ลงไป ตัวที่สามครับ ลงไป ตัวที่สี่ครับ ลงไป แล้วก็รอสักพักครับ ให้น้ำมันเดือดนะครับ ปิดฝาหม้อไว้นะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จ เราไปตัดภาพไปกินเลยนะครับ ไปตัด
เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ กับต้มกบฝีมือไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างนะครับ ยังร้อนๆ อยู่เลย ขออนุญาตให้พี่น้องเด้อ สอนตำก็เอา มึง แอบกูไม่อยู่แล้ว โอ้ย มึงก็นั่นตักลงทีโอ้โหมึง ใบมะขามนั่นนี่ น่ากินมากเลยตามมีผักด้วยไหม เอาหอมหอมโรยสิลืมหอมนั่นน่ะ ดูแล้ว มึงด่า
อ้าว
หลายครั้งแล้วมึงหอมกูนะ
ได้ครับ
มาพี่น้องมา ขนาดไปเลย ไปตามมาไว้นี่ น้ำพริกน้ำพริกเจียวเจียว
เจียวมีข้าวเหนียวด้วยนะท่าน
เออข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวครับท่าน
เจียวมะเขือเทศนะ
มาพี่น้องครับกินน้ำกันครับ
นะ
เอาพวกคำพวกด้วย
ข้าวทำไมเป็นแบบนี้ตาม
ข้าวมันจื้น
ข้าวใส่ถุงมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใส่ถุงมา แต่ว่าส้มแต่ว่าส้มนะครับ
มึงยังไม่นึ่งข้าว ต้องติดมือกูเลยตาม ไอ้อีกติบหนึ่งมีไหม
อะไรนี่
บอลเอาอีกติบหนึ่งไหมหน่อย
ไอ้เตื่อยเราเอายางมัดเอาเลยเหรอ คำ สูตรน้ำก็ได้
ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
ท่านแบ่งไว้ตัวหนึ่งนะท่านว่าท่านจะเจียวอ่ะ
มาพี่น้องครับมาครับผม
กบนาอร่อยนะท่านเนาะ
อ๋อมึงใส่ได้สองตัว
เอา
แล้วไม่มีสาม
ผมไปใส่อีกบ้านถัดไปอีก ครับเจียวมะเขือเทศเนาะ
ใส่มะเขือเทศนะครับเนี่ย
สูตรประธานฮ่างนะครับ ท่านจะกินตับนะ มันจะทำให้ท่านหน้าเข้าฝ้านะ
ปะ ใครว่า
โบราณเขาว่าครับท่าน
งมงายไม่เข้าเรื่อง
มาพี่น้องมา
ปลาดุกเนาะ
ไอบอลกินด้วยกันใช่ไหม
เหมือนบั้งไฟแสนเวลามันขึ้นเนาะ อะไรจะดังนะเนาะ ทำไมมันเปรี้ยว มึงตำรอบแรกมึงใส่อะไร
อันนี้เหรอครับ
เดี๋ยวกูไปใส่มะเขือเทศนะ
เป็นใส่มะเขือเทศหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ใส่นะ
น้ำต้มนี่ไงใช่ไหม
ใช่น้ำต้ม
โอ้พอดีเลย
กินทั่วภูพี่น้อง กินกับมาทั่วภูครับ
ข้าวกูน่ากินกว่ามึงข้าวมึงอีก ข้าวเหนียว กำใหญ่ๆเนาะตาม
ครับ
บรรยากาศท้องทุ่งนานะ
หลังฝนตกพี่น้อง
เย็นนี้มึงใส่อีกไหม
เย็นนะครับ
หรือพักก่อน
พักก่อนผมว่าจะชวนท่านไปใส่เบ็ดปลาดุก
โอ้โหตัวนี้มัน
ท่านไม่ท่านงามนี้
ขออนุญาตมูมามนะตามนะ
นี่ใช่ลูกมันใช่ไหมท่าน
ลูกมัน
เนาะแม่มันเท่าไหร่แม่มันใหญ่ลูกขนาดนี้แม่จะขนาดไหน
หอมหอมหอม กูกินอยู่มึงจะถาม ลูกมัน ก็ลูกมันเอาออกนะ
ทำไมถึงเอาออกครับท่าน
แล้วติดคอ
อืม มา
อืม อร่อยนะ ฝีมือไม่ธรรมดานะ
<laughs> ใส่เบ็ดกบมาอย่างเงี้ยกินแซ่บอีกไปหน่อย
มึงยอตัวมึงเอง
ใช่ครับ
ขาก็
ถ้าจะกินเยอะนะ
ทำไมมันจะอิ่ม
มันจะอิ่ม
แวะแวะแวะ เงียบทั้งตำบล
บางสะพุง เนี่ย
อืม
บางสะพุง
อืม กินร้อนๆเลยเนาะ เขาเรียกอะไรขาตุ้ย
อืมนี่แหละ ผมชอบตรงนี้แหละกบ ตอนนั้นผมไม่ชอบเลย
ใส่น้ำจิ้มเข้าไปด้วยเลย
อืม คนละขานะครับ ยับลงไปพี่น้องยับลงไป
รีบเลยต้องกินข้าวเย็นนะ
นี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ ยิ้มลงไป
เดี๋ยวกูดูมึง หน้ามึงเหมือนทำไมเหมือนหน้ากูจังแต่
เนื้อครับ
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
พ่อเอาครับนี่พ่อเอา
ฮะ
พ่อเอา
พ่อเอา
<laughs>
อืม มึงยกเป็นตัวได้ไหม มึงจะเห็น มึงเห็นมันกินเป็นตัวนะ
มันจะดีเหรอครับ
ดี
มูมานะ
มันหมูม้าม ต้องขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินเนาะ
ครับ
บางคนเขาไม่กินจริงๆเนี่ยตามไหม แต่เรามัน
แต่เราไม่กินเนาะ
อีสานบ้านนาเนาะเกิดท้องทุ่งนากินมาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็กินของ ได้แต่ละตัวนี่ดีใจนะสมัยยังเด็กเนาะ มึงหันซ้ายหันขวาเลย มึงขโมยเข้ามา มึงจะบอกนะมึงไปขโมยเบ็ดกบเข้ามาเนาะ
ไม่ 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 ไม่ขโมยครับ ที่จริงแล้วผมจะใส่เนี่ยครับ
เอา ลาพี่ลาน้องซะ ตากล้องจะกินด้วย
ครับ สำหรับ EP นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เพจไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างเลยนะครับ YouTube ไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างนะครับ แล้วก็มี TikTok นะครับ ไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ ว่าไป